นี่วันนี้จะไปทำอะไรคะ ฮะ วันนี้จะไปทำอะไรคะลูก วันนี้จะไปทำอะไรกับหม่ามี้ วันนี้จะไปทำอะไรกับหม่ามี้คะ
ไม่ทาเล็บ
ไปทาเล็บเหรอ ไหนขอดูเล็บ
ไป
Demi หน่อย Demi มีสีเล็บหรือเปล่า ไม่มีใช่ไหม จะไปทำใช่ไหมคะ
ด้านนี้มี
ไหน โชว์ให้ดูหน่อย
ด้านนี้มี
ไหน โอ้ยแต่มันจะหลุดหมดแล้วเนี่ย ใช่ไหมต้องไปทาใหม่ เอาสีอะไรคะวันนี้
เอาสีชมพ
สีชมูพู แล้วเล็บเท้าล่ะคะ เล็บเท้าสีอะไรคะ เล็บเท้าสีอะไรเหรอ ฮะ เล็บเท้าสีแดงเหรอ หรือสีฟ้า หรือสีม่วง หรือสีเขียว เอา
สีเรนโบว์
สีอะไรนะคะ
สีเรนโบว์
สี rainbow โอเค Smile for the camera. Mommy will take you. Look at here, look at the camera. Yay! นี่วันนี้จะไปทำอะไรคะ ฮะ วันนี้จะไปทำอะไรคะลูก วันนี้จะไปทำอะไรกับหม่ามี้ วันนี้จะไปทำอะไรกับหม่ามี้คะ
ไม่ทาเล็บ
ไปทาเล็บเหรอ ไหนขอดูเล็บ
ไป
Demi หน่อย Demi มีสีเล็บหรือเปล่า ไม่มีใช่ไหม จะไปทำใช่ไหมคะ
ด้านนี้มี
ไหน โชว์ให้ดูหน่อย
ด้านนี้มี
ไหน โอ้ยแต่มันจะหลุดหมดแล้วเนี่ย ใช่ไหมต้องไปทาใหม่ เอาสีอะไรคะวันนี้
เอาสีชมพ
สีชูมพู แล้วเล็บเท้าล่ะคะ เล็บเท้าสีอะไรคะ เล็บเท้าสีอะไรเหรอ ฮะ เล็บเท้าสีแดงเหรอ หรือสีฟ้า หรือสีม่วง หรือสีเขียว เอา
สีเรนโบว์
สีอะไรนะคะ
สีเรนโบว์
สี rainbow โอเค Smile for the camera. Mommy will take you. Look at here, look at the camera. Yay! นี่วันนี้จะไปทำอะไรคะ ฮะ วันนี้จะไปทำอะไรคะลูก วันนี้จะไปทำอะไรกับหม่ามี้ วันนี้จะไปทำอะไรกับหม่ามี้คะ
ไม่ทาเล็บ
ไปทาเล็บเหรอ ไหนขอดูเล็บ
ไป
Demi หน่อย Demi มีสีเล็บหรือเปล่า ไม่มีใช่ไหม จะไปทำใช่ไหมคะ
ด้านนี้มี
ไหน โชว์ให้ดูหน่อย
ด้านนี้มี
ไหน โอ้ยแต่มันจะหลุดหมดแล้วเนี่ย ใช่ไหมต้องไปทาใหม่ เอาสีอะไรคะวันนี้
เอาสีชมพ
สีชมพู
ู
แล้วเล็บเท้าล่ะคะ เล็บเท้าสีอะไรคะ เล็บเท้าสีอะไรเหรอ ฮะ เล็บเท้าสีแดงเหรอ หรือสีฟ้า หรือสีม่วง หรือสีเขียว เอา
สีเรนโบว์
สีอะไรนะคะ
สีเรนโบว์
สี rainbow โอเค Smile for the camera. Mommy will take you. Look at here, look at the camera. Yay!
นี่วันนี้จะไปทำอะไรคะ ฮะ วันนี้จะไปทำอะไรคะลูก วันนี้จะไปทำอะไรกับหม่ามี้ วันนี้จะไปทำอะไรกับหม่ามี้คะ
ไม่ทาเล็บ
ไปทาเล็บเหรอ ไหนขอดูเล็บ
ไป
Demi หน่อย Demi มีสีเล็บหรือเปล่า ไม่มีใช่ไหม จะไปทำใช่ไหมคะ
ด้านนี้มี
ไหน โชว์ให้ดูหน่อย
ด้านนี้มี
ไหน โอ้ยแต่มันจะหลุดหมดแล้วเนี่ย ใช่ไหม ต้องไปทาใหม่ เอาสีอะไรคะวันนี้
เอาสีชมพู
สีชมพู แล้วเล็บเท้าล่ะคะ เล็บเท้าสีอะไรคะ เล็บเท้าสีอะไรเหรอ ฮะ เล็บเท้าสีแดงเหรอ หรือสีฟ้า หรือสีม่วง หรือสีเขียว
สีเรนโบว์
สีอะไรนะคะ
สีเรนโบว์
สี rainbow โอเค Smile for the camera. Mommy will take you. Look at here, look at the camera. Yay! นี่วันนี้จะไปทำอะไรคะ ฮะ วันนี้จะไปทำอะไรคะลูก วันนี้จะไปทำอะไรกับหม่ามี้ วันนี้จะไปทำอะไรกับหม่ามี้คะ
ไม่ทาเล็บ
ไปทาเล็บเหรอ ไหนขอดูเล็บ
ไป
Demi หน่อย Demi มีสีเล็บหรือเปล่า ไม่มีใช่ไหม จะไปทำใช่ไหมคะ
ด้านนี้มี
ไหน โชว์ให้ดูหน่อย
ด้านนี้มี
ไหน โอ้ยแต่มันจะหลุดหมดแล้วเนี่ย ใช่ไหม ต้องไปทาใหม่ เอาสีอะไรคะวันนี้
เอาสีชมพู
สีชมพู แล้วเล็บเท้าล่ะคะ เล็บเท้าสีอะไรคะ เล็บเท้าสีอะไรเหรอ ฮะ เล็บเท้าสีแดงเหรอ หรือสีฟ้า หรือสีม่วง หรือสีเขียว
สีเรนโบว์
สีอะไรนะคะ
สีเรนโบว์
สี rainbow โอเค Smile for the camera. Mommy will take you. Look at here, look at the camera. Yay! นี่วันนี้จะไปทำอะไรคะ ฮะ วันนี้จะไปทำอะไรคะลูก วันนี้จะไปทำอะไรกับหม่ามี้ วันนี้จะไปทำอะไรกับหม่ามี้คะ
ไม่ทาเล็บ
ไปทาเล็บเหรอ ไหนขอดูเล็บ
ไป
Demi หน่อย Demi มีสีเล็บหรือเปล่า ไม่มีใช่ไหม จะไปทำใช่ไหมคะ
ด้านนี้มี
ไหน โชว์ให้ดูหน่อย
ด้านนี้มี
ไหน โอ้ยแต่มันจะหลุดหมดแล้วเนี่ย ใช่ไหม ต้องไปทาใหม่ เอาสีอะไรคะวันนี้
เอาสีชมพู
สีชมพู แล้วเล็บเท้าล่ะคะ เล็บเท้าสีอะไรคะ เล็บเท้าสีอะไรเหรอ ฮะ เล็บเท้าสีแดงเหรอ หรือสีฟ้า หรือสีม่วง หรือสีเขียว
สีเรนโบว์
สีอะไรนะคะ
สีเรนโบว์
สี rainbow โอเค Smile for the camera. Mommy will take you. Look at here, look at the camera. Yay! นี่วันนี้จะไปทำอะไรคะ ฮะ วันนี้จะไปทำอะไรคะลูก วันนี้จะไปทำอะไรกับหม่ามี วันนี้จะไปทำอะไรกับหม่ามีคะ
ไม่ทาเล็บ
ไปทาเล็บเหรอ ไหนขอดูเล็บ
ไป
Demi หน่อย Demi มีสีเล็บหรือเปล่า ไม่มีใช่ไหม จะไปทำใช่ไหมคะ
ด้านนี้มี
ไหน โชว์ให้ดูหน่อย
ด้านนี้มี
ไหน โอ้ยแต่มันจะหลุดหมดแล้วเนี่ย ใช่ไหม ต้องไปทาใหม่ เอาสีอะไรคะวันนี้
เอาสีชมพู
สีชมพู แล้วเล็บเท้าล่ะคะ เล็บเท้าสีอะไรคะ เล็บเท้าสีอะไรเหรอ ฮะ เล็บเท้าสีแดงเหรอ หรือสีฟ้า หรือสีม่วง หรือสีเขียว
สีเรนโบว์
สีอะไรนะคะ
สีเรนโบว์
สี rainbow โอเค Smile for the camera. Mommy will take you. Look at here, look at the camera. Yay! นี่วันนี้จะไปทำอะไรคะ ฮะ วันนี้จะไปทำอะไรคะลูก วันนี้จะไปทำอะไรกับหม่ามี วันนี้จะไปทำอะไรกับหม่ามีคะ
ไม่ทาเล็บ
ไปทาเล็บเหรอ ไหนขอดูเล็บ
ไป
Demi หน่อย Demi มีสีเล็บหรือเปล่า ไม่มีใช่ไหม จะไปทำใช่ไหมคะ
ด้านนี้มี
ไหน โชว์ให้ดูหน่อย
ด้านนี้มี
ไหน โอ้ยแต่มันจะหลุดหมดแล้วเนี่ย ใช่ไหม ต้องไปทาใหม่ เอาสีอะไรคะวันนี้
เอาสีชมพู
สีชมพู แล้วเล็บเท้าล่ะคะ เล็บเท้าสีอะไรคะ เล็บเท้าสีอะไรเหรอ ฮะ เล็บเท้าสีแดงเหรอ หรือสีฟ้า หรือสีม่วง หรือสีเขียว
สีเรนโบว์
สีอะไรนะคะ
สีเรนโบว์
สี rainbow โอเค Smile for the camera. Mommy will take you. Look at here, look at the camera. Yay!